เฮ้ยเราต่อลูกมันเฮ้ย เฮ้ยเพียเฮ้ยเอ้า เฮ้ย โอ้ย มันต้องวิ่งไปอย่างนี้นะครับ
มึงเดินตรงๆสิ
โอ้ไม่จะถึงเนี่ย มันไกลเหลือเกินเราจะถึง โอ้ ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับผมก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังหนึ่งเรื่องนะครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่า มีเมืองเมืองหนึ่งนะครับ เอ่อ เมืองเนี้ยมี พระราชาเป็นผู้ปกครองแคว้นนะครับแล้วเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ลูกสาวเขาเนี่ยสวยมากเลยเขาก็หวง เขาไม่ยอมให้ลูกสาวแต่งงาน เขาก็เลยขุด ขุด รอบเมืองนะครับแล้วก็เอาน้ำใส่ แล้วก็จระเข้ปล่อยประมาณ สามสี่สิบ ล้านตัว ปล่อยเต็มเลยมีแต่จระเข้เต็มหมดเลย แต่อยู่มานานมากลูกสาวก็ไม่มีคู่ครอง เขาก็เลยประกาศว่า พระราชาก็ส่งประกาศว่า ให้กับราษฎรทุกคนได้ฟัง ใคร ถ้าเกิดอยากได้ลูกสาวเรา ทำเมีย ก็ให้ กระโดดข้ามน้ำมาผ่านจระเข้มา เราจะยกลูกสาว ให้คนนั้นทันที พอพอเจ้าชายพูดจะไม่ทันจบดีเลยได้ยินเสียงตูม เสียงน้ำซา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 ว่ายมาว่ายมาอย่างรวดเร็วเลยครับพักเดียว ก็ถึงฝั่งอีกฝั่งของพระราชา ราชาตกใจหุ้ย เอ็งกล้าข้ามมาได้ไง ก็ถามไอ้เจ้านั่น เอ็งกล้าข้ามมาได้ไงเนี่ยฮะเอ็งอยากได้ลูกสาวข้าทำเมียเหรอ ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือเอ็งอยากได้สมบัติของข้า ก็ไม่ใช่พระเจ้าค่ะ แล้วเอ็งอยากจะได้อะไรบอกข้ามาข้าหาให้ได้ทุกอย่าง ข้า ข้าพระเจ้าอยากได้ไอ้คนที่ถีบข้าพเจ้าลงมาผม <laughs> เออ อยากได้ไอ้คนที่ถีบมานะครับ โอเคนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดยืน ก็ยืนอยู่ข้างหลังอย่าไปยืนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวไม่งั้นอาจจะโดนถีบได้ โอเคครับโอเค ไปชมคลิปกันต่อไปได้เลยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนผม Mj หกสามเก้า นะครับวันนี้เราจะมาแกะของดูครับเพื่อนๆเยอะไหมครับเดี๋ยวเรามาแกะตรงนี้เลย นี่นะครับตรงนี้นะครับเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย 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 โอ้ยเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามารีวิวของกัน เอ้าของหายไปไหนหมดเนี่ย เอ้าทำไงดีของหายหมดเลย โอ้พระเจ้าช่วย พระเจ้าช่วยกล้วยตกดินทำยังไงดีเนี่ย ช่วยเอาของมาให้เราด้วย ไม่งั้นเราจะเอาที่ไหนมารีวิวให้เพื่อนดู พระเจ้าช่วยเราด้วยโอ้พระเจ้า ช่วยด้วย ว้าวมาได้ไงเนี่ยฮะอะไรโอ้โหรองเท้า อันนี้อะไรเนี่ยกล่องอะไรเนี่ย ฮะเห็นรู้ดูดิกล่องอะไรนะอุ้ยมีมีดมาพร้อมเลย อุ้ยรู้ว่าเขา ย่อส่วนมาให้เราเหลือเพียงเท่านี้เองเหรอลองแกะดูดิ ข้างในมีอะไร ลองแกะดูเลยเพื่อนๆข้างในมีอะไร ดูสิ อุ้ย อุ้ย เอ้านี่กล่องนึง หรือว่าเขาจะเสก ให้ของเราทั้งหมดกลายเป็นกล่องเล็กดีจังเลยเราจะได้ใช้ง่ายๆ เพื่อน เรามาดูอีก ของเราอยู่ในนี้หรือเปล่าเอ้า ยังมีอีกกล่องนึงนะเพื่อนๆ มีอีกทำไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าพระเจ้าเอาอะไรให้เรา เฮ้ยอะไรเนี่ย เพื่อนมันคืออะไร มันคืออะไรครับ อุ้ย มันคืออะไรเนี่ย มันคือ ลายแทงสมบัติเพื่อนๆ สงสัยพระเจ้าให้เราเดินไปตามทางนี้นะครับ แล้วเราต้องไปเจอสมบัติในแต่ละที่แต่ละที่ โอ้ ไป เดี๋ยวเราไป หาของกันว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับไป จากขั้นแรกเราต้องไปจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูซิ เอารองเท้าก่อนรองเท้า นี่ครับ เดี๋ยวเรา เราต้องเดินทางจากนี่ไป จากนี่ไปนะครับแล้วก็เลี้ยวเลี้ยว จากนี่ไปแล้วเราก็เลี้ยวเลี้ยวเออนี่ แล้วเราก็เลี้ยวทางไปเลยครับเขาบอกให้ตามทางไป แล้วเราจะไปเจอนี่นะครับสัตว์ประหลาด มันเป็นตัวอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน มีดเก็บก่อน ตามไปเลยครับ อยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว สัตว์ประหลาดไปดูเว้ย เฮ้ย มันมีเสียงด้วย เฮ้ย เฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ย เราต้องต่อสู้กับมันหรือเปล่า เพื่อน เฮ้ยเราต่อสู้มันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย กลายเป็นกล่อง เฮ้ยสงสัยเราต้องต่อสู้พอเราชนะเราจะได้กล่อง เรามาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยเพื่อนๆว่ามันมีอะไรบ้างเห็นไหมครับ ว่าพัสดุที่เราได้มามีอะไรบ้าง มาดูสิ เป็นของบริษัทอีซูซุ อึ้งงวดไตจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ว้าว เขามีหมวกมาให้เราด้วย กันร้อน นี่นะครับพอดีไหม อีซูรู้ใจเทวดารู้ใจจริงแล้วก็มีนี่นะครับ gift card สามร้อยโอ้โห ให้เราไปซื้ออะไรกิน ดีมากเลย ว้าดีจังเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องใหญ่ว้าวมีอะไรบ้างเนี่ยนี่นะครับ ของอีซูซุลพบุรีนะครับ ว้าว มีที่นอนด้วย เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เรามาดูกัน เขาส่งอะไรเรามา มาดูด้วยครับ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นกล่อง ว้าวเพื่อนๆ ดู ดูรวยรวยเลยเรารวยแล้วเพื่อนๆเรารวยแล้วครับเรารวยแล้ว ได้ gift card เพียบเลย ดู เพื่อนๆเรารวยแล้วไปเราไปหาสมบัติกันต่อของเรายังมีอีกตั้งหลายอันไปดูครับ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเอา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไปตามล่าสมบัติกันไปครับ เราต้องตามลายแทงไปเนี่ย เดี๋ยวเราเราอ้อมตรงนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ มาเร็ว โอ้ย มันต้องวิ่งไปอย่างนี้นะครับ
มึงเดินตรงๆสิ
โอ้ไม่จะถึงเนี่ย มันไกลเหลือเกินเราจะถึง โอ้ เนี่ยเราต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งซ้ายวิ่งขวา โอ้ ไดโนเสาร์มาเพื่อนๆไดโนเสาร์มาหลบเร็ว ไดโนเสาร์มา มันไป มันไปแล้ว อ๋อนู่น มาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ ดูกันครับ มาดูกันว่ามันเป็นอะไร ว้าวพี่กาก็ยังอยู่ เหนื่อย อันนี้เป็นของพี่ มามิช็อปนะครับ เขาส่งอะไรมาให้เรามาดูกันครับ ถนนรามคำแหงนะครับเพื่อนไปติดตามได้เลย มามิช็อป อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ เขากลัวเรา หนาว กลัวเรา จะเหงานะครับเขาเลยส่งมาให้ นี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม หมีน้อย น่ารักปะครับ ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวของเราไม่หมด ของเรามีตั้งหลายอย่าง อันนี้ทำไงอ่ะ เอาไว้งี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเอา เดี๋ยวเราต้องต่อจากไดโนเสาร์ เราต้องผ่านตรงหลุมนี้นะครับเราค่อยๆเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็กลับมา ตรงนี้นะครับเราก็จะมาเจอ ของของเราอยู่ตรงนี้อีกไป ไปดูกัน เพื่อน นะครับ นี่ครับมันอยู่ไหนนี้ เพื่อน นะครับเลี้ยวเลี้ยวลงมานี่ ตามมาเลย
เดี๋ยว
มาดู ตามมาครับ
ไป แม่พอหลายตั้งนานแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อนี้
นี่ครับ ทำไมมันช่างยากลำบากขนาดนี้ แล้วมาหาของเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เรามา ถึงจุดนี้แล้วครับเราลงน้ำมานี่นะครับแล้วเราขึ้น ขึ้นทางนั้นมา เราต้องตรงไป ตรงไปนี่นะครับ ตรงไปนี้ เราเจอไป เรื่องนี้ ของเราอยู่ไหนเพื่อนหาไม่เจอ เอ๊ะลายแทงมันบอกว่าเราจะอยู่แถวๆนี้นี่นะ เงี้ย อยู่ไหนครับเพื่อนหาไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ยครับอ้าวอยู่งี้นี่เองโอ้โหอยู่งี้นี่เองเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันเลยครับมันอยู่ตรงนี้สามอันเลยครับเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน เฮ้ย มีดหาย มีดอยู่นี่ครับ เรามาแกะดูเลย ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็มาจากเพจรถเกี่ยวนะครับทำโก้นะครับ ส่งอะไรมาให้เรามาดูสิ เพจทำโก้ ว้าวได้เสื้อนะครับเพจทำโก้ให้เสื้อมานะครับวางก่อน แล้วอันนี้นะครับ เพจ เซเว่น Easy นะครับ ของน้องแชมป์นะครับ เซเว่น Easy เรามาดูกันซิว่ามันคืออะไร ว้าว เฮ้ย คืออะไรเนี่ย นาฬิกาก็ไม่ใช่มันคืออะไรแล้วเนี่ย มันคือแว่นยาย เฮ้ยแว่นตา <laughs> โอ้ลองนะครับเพื่อนๆมองไม่เห็นอะไรเลยครับ <laughs> ของเลแบนเลยครับเนี่ย ดูนะครับ เลแบน ก๊อปปี้ เท่ไหมเพื่อนๆเรามาดูอันนี้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้นะครับ เอ๊ะของเรายังมีอีกชิ้นนึงครับเดี๋ยวเราต้องไปตามหา นี่นะครับ อยู่ตรงนู้นชิ้นสุดท้าย อุ้ย ว้าวอย่างดีเลย อย่างดีเลยครับเนี่ย เป็นลำโพง ว้าวลำโพงหูหิว ลำโพงหรือขวดน้ำเนี่ย
มันเปิดไฟได้
มันเป็นลำโพงหรือขวดน้ำมันแน่ครับเพื่อนๆ อุ้ยมันเปิดไฟให้ หูแท้มากเลย มันเป็นไฟนะครับ เป็นลำโพงด้วยเป็นไฟด้วยนะครับเนี่ยเสียบไอ้นั่นได้ เท่มากเลยเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเปลืองเดี๋ยวตอนคืนเราไม่มีใช้นะครับ เราไว้ใช้ตอนคืนกันเพราะเรามาหลงป่า
เราไม่ช่วยหาของ
ไปครับเดี๋ยวเราลงไปตามหาของอีกอย่างนึง เราจากจุดนี้ไปเราเดินตรงไปทางนู้นนะครับ เราจะเจอไปครับ เราไปเดินตามหาของกัน ตรงนี้นะครับเป็นที่ล้างครับหลงล้างครับ เป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดเลยนะครับ เราไปดูกันว่าเราจะต้องไปเจออะไรอีกเราอาจจะไปเจอผีก็ได้ครับเนี่ยเขาเขียนไว้ ซอมบี้อาจจะต้องไปเจอผี ไปครับ ซอมบี้มาเพียบเลย เพื่อน ยังไงเนี่ย มาหนีก่อนเร็ว เฮ้ยอย่าเราทำไงมันจะกัดกินเราต้องกั้นหายใจก่อน ไปหมดแล้วเราหาของดีกว่าของเราไว้ตรงไหน เรามาดูสิ ไปทางนั้นแล้วก็โค้งมาอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ให้เราโค้งไป โค้งมาทางนี้เราจะเจออยู่ตรงไหนครับ หาเลยครับอยู่แถวไหนเนี่ย ดูที่อยู่ตรงไหนเพื่อนๆ หาดูที่เพื่อนอยู่ไหนครับ มันอยู่ตรงไหนครับ เฮ้ย นี่ไง เพื่อนอยู่นี่เอง ที่สุดท้ายนะครับของเรา มาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับ เพื่อน นี่นะครับโอ้ตอนกลางคืนเราไม่อดตายแล้วนะครับมีหม้อชาบูให้เราด้วยใช่หรือเปล่าเรามาดูกัน แกะเลย อันนี้เพจอีซูซุนะครับอีซูซุเสียงไพศาลนะครับ เขาให้เรามานะครับ เรามาดูซิว่า เป็นหม้อชาบูจริงหรือเปล่าหรือเขาใส่อะไรยัดไส้เรามา อุ้ย ว้าว มีปลั๊กด้วย แล้วก็มี นี่นะครับกล่อง เป็นหม้อ เดี๋ยวเรามาแกะดูซิว่าเป็นหม้อไง ว้าวยอดยอดเลยมีหม้อมาให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยสุดยอด ยอดเลย ดูครับ ว้าวพร้อมกับเตาปิ้งย่างแล้วเราก็มาใส่อย่างนี้โอ้โหแท้เพื่อน สุดยอดนะครับ มาจากอีซูซุเสียงไพศาลนะครับ โอเคทั้งหมดเราก็หาสมบัติเจอแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับต่อไปมีคลิปอะไรดีๆเพื่อนๆจะได้ รับชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเราก็หาเจอ ได้ ด้วยความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมสมบัติของเรา โอเคนะครับ สวัสดีครับ